กว่าที่ผมจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับกว่าจะได้เหรียญทองโอลิมปิกผมเนี่ยแพ้มาเยอะ แล้วก็เจ็บมาเยอะด้วยในส่วนการที่เราเป็นตัวเต็งแต่ไปแข่งแล้วแพ้กลับมามันยิ่งเสียใจหนักกว่าครับยอมรับนะครับว่าผมเนี่ยถอดใจจริงๆ คิดจะแขวนนวมในหลายครั้งมากแต่สุดท้าย ผมเปลี่ยนความคิดครับ
Sport Inspire วันนี้ย้อนชมความสำเร็จของนักชกฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกปี 2008 จากนักกีฬาที่หมดไฟ ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง เพราะได้กำลังใจจากครอบครัว และเปลี่ยนวิธีคิดใหม่จนได้ชัยชนะ ยอดมวยนักสู้สู่เหรียญทองโอลิมปิก สมจิตร จงจอหอ
ตรงนี้ที่ผมดีใจมากที่สุดก็คือเรามีความเพียรนะครับที่ชนะความเพียรได้ ชนะความอดทนชนะมีวินัยต่อตัวเองจนทำให้เรามาประสบความสำเร็จในปี 2008 สิ่งที่เราฝึกฝนตัวเองในสิ่งที่เราไม่ดีเราฝึกฝนพัฒนาตัวเองมาถึง4 ปีณวันนี้ที่เราจะขึ้นชกกับคู่ต่อสู้เนี่ย เราไม่คิดที่จะชนะคู่ต่อสู้แล้วเราคิดว่ามันเป็นเกมที่เราจะขึ้นไปสนุกกับมันแค่เปลี่ยนความคิดตรงนี้แค่นั้นเองครับ ทำให้ผมชกในวันนั้นน่ะชกได้ดีมากจุดสำคัญของผมในการชกมวยคือ ปฏิภาณไหวพริบผมเรียนมาเรื่องจิตวิทยาเรื่องโภชนาการเรื่องเวทเทรนนิ่ง เมื่อทุกอย่างมารวมกันบรรจบกัน เราสามารถ control คู่ต่อสู้ได้บนเวทีจะชิงเอาคะแนนตอนไหนก็ได้นี่คือข้อดีของผมครับชัยชนะ มันไม่หอมหวานเท่าความพยายาม เป้าหมายที่เราตั้งไว้มันต้องสำเร็จสักวันหนึ่งถ้าทุกคนมีความพยายามอย่างจริงใจอย่างจริงจังครับ
ชัยชนะของคุณคือความสำเร็จของเรา สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย